มาเลยค่ะ
เปิดราคายกมาสูงๆได้เลย
หนึ่งท่านค่ะ
หนึ่งท่านกับเบอร์หารลานประมูลเปิดราคามาก่อนราคาสู้ต่อก็มีราคาเลยนะ800,000 บาทราคาตอนนี้สู้ต่อตามราคาได้802,000รับไปแล้วค่ะ4,000 6,000 8,000ด้านนอก8,000ที่ลานประมูลด้านนอก808,000 808,000ที่ลานประมูลสู้ต่อก็มีราคาเลยค่ะ808,000 10,000รับไปแล้วค่ะ810,000 บาทสู้ต่อยกใหม่เลยค่ะ812,000 รับไปแล้วค่ะ 812,000 4,000 6,000ที่ลานประมูลค่ะ818,000รับเปลี่ยน818ราคาตอนนี้สู้ต่อตามราคามาเลยค่ะ820,000
เปลี่ยนค่ะ
บาทรับไปแล้วค่ะสู้ต่อยกค่ะ822สู้ต่อยกได้เลยค่ะ824ราคาตอนนี้สู้ต่อก็มีราคาได้824,600รับไปแล้วค่ะ826 828ราคาตอนนี้830,000 บาทรับไปแล้วค่ะ830,000 บาทสู้ต่อตามราคามาเลย832ราคาตอนนี้ค่ะ832 834มาแล้วค่ะมีมากเลยค่ะราคาไปต่อได้อยู่แล้วค่ะ836 838รับไปแล้วค่ะ83840มาแล้วค่ะ840,000 บาทสู้ต่อก็บิดราคาได้840,000 บาท842ค่ะ842,010รับไปแล้วค่ะ844 6,000ราคาเป็นราคามีมากเลยค่ะ846,088ราคาตอนนี้ค่ะ84850มาแล้วค่ะ850,000 บาท850,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
852ราคาออนไลน์852,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
852,000 นับสอง
นับสอง
854ราคาเป็นราคา856,000 856,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
856,000 นับสอง
นับสอง
856,000 858มีมากเลยค่ะ858ราคาออนไลน์858,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
6062ราคาตอนนี้864,000ซื้อต่อเยอะค่ะ866รับเป็นราคา866,000 866,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
868ราคาที่ออนไลน์870,000 บาท870,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
870,000นับสอง
นับสอง
872,000ราคาตอนนี้872,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
874,000ราคาออนไลน์874,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
874,000 นับสอง 876ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ878ราคาตอนนี้ค่ะ878อีก2ไม้ไหมคะสต็อกก็บินราคาเลยค่ะ880มาแล้วค่ะมีมากเลยเฉลยค่ะ880,000
นับสอง
บาท880,000 บาทนับหนึ่ง
หนึ่ง
882ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ882ราคาออนไลน์882,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
882,000 นับสอง
นับสอง
884ราคาตอนนี้ค่ะสต็อกตามราคามาเลย6,000รับเปลี่ยนแล้วค่ะ886,000 886,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
886,000 นับสอง 888รับเปลี่ยนแล้วนะมีมากเฉลยค่ะ888ราคาออนไลน์888,000นับหนึ่ง
นับสอง หนึ่ง
888,000นับสอง
นับสอง
888,000 บาท890,000 บาทราคาเปลี่ยนแล้วค่ะมีมากกว่านี้เลยค่ะ890,000 บาท890,000 บาทนับหนึ่ง
หนึ่ง
892ราคาที่ออนไลน์892,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
892,000 นับสอง
นับสอง
892,000 บาทที่ป้ายมีเลขค่ะ30395894รับเป็นราคาสต็อกก็มีราคาเลยค่ะมีมากกว่านี้เลยนะ894ราคาตอนนี้894,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
894,000 นับสอง
นับสอง
894,000 บาทที่ป้ายหมายเลข30137สู้ต่อรีบตัดสินใจซื้อเลยค่ะ896รับเปลี่ยนแล้วค่ะ896,000สู้ต่ออีก2ไม้2ไม้กดเลย896ราคาตอนนี้896,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
896,000นับสอง
นับสอง
896,000 บาทที่ป้ายหมายเลขค่ะ898ถึง900,000ไม้หักถึงกดเลยค่ะ898ราคาตอนนี้อีกสักไม้ไหมคะสู้ต่อกดบีราคาได้898ราคาออนไลน์898,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
898,000นับสอง
นับสอง
898,000 บาทที่ป้ายหมายเลข30137สู้ต่อตามราคา900,000 บาทขอบคุณค่ะ900,000ราคาเป็นแล้วนะสู้ต่อกดบิลราคาเลย900,000 บาท900,000 บาทนับหนึ่ง 900,000 บาทนับสอง 900,000 บาทที่30395
นับหนึ่ง นับสอง
900,000 บาทราคาที่ออนไลน์2,000 902,000นับหนึ่ง902,000 นับสอง
นับสอง
902,000 บาทที่30137 902,000 บาทราคาที่ออนไลน์นับ 3ขายค่ะ
ตรงขายที่ราคา 92,000 บาท ลูกค้าออนไลน์หมายเลข 30137 30137ประมูลได้เป็นราคา 92,000 บาทของผู้ลูกค้าออนไลน์ค่ะ